เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Survival นะครับใน map ทะเลทรายเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมได้ทำการเพิ่ม mod เข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยครับ น่าจะถูกใจน้องๆหลายๆคนเลยครับ เพราะว่าตอนนี้แบบทะเลทรายมันแบบไดโนเสาร์มันซ้ำซากผมก็เลยเพิ่มไดโนเสาร์เข้ามาแบบเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไดเมโทรดอนนะครับอโลซอรัสวันนี้น่าจะได้เจอกันแน่นอน แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ธาตุนะครับจาก Annunaki มาด้วยครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านนะครับ แล้วก็ไล่หากันไปด้วย ระหว่างทางนี่ก็ฆ่าให้หมดเลย โดยใช้ทีเล็กตัวนี้เลยนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ผมก็ได้ทำการเพิ่มเลือดของมันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันสามร้อยสิบสี่ นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสาม damage เท่าๆเดิมนะครับ ที่มากกว่าเดิมก็คือเลือด เพราะว่าตอนแรกเลือดมันแค่ แปดพัน เองนะครับ ผมอัดเลือดให้สุดเลย เพราะว่าวันก่อนจริงๆแล้วเลเวลเรายังไม่ตัน เพิ่งมาตันตอนที่เราไปสู้กับอัลฟาเองครับ โอเค ลุยกันยาวๆเลยครับ ด้านหน้านี้อะไรเนี่ย ไดเมโทดอนหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องเก็บ airdrop ไปด้วยนะครับ เผื่อจะได้ของดีๆ เพราะว่าถ้าเราลง mod Annunaki ไว้บางครั้งเราจะได้ของที่ดีมากๆครับ ตรงนู้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นอีแรงมั้ง ไม่น่าจะมีค้างคาวหรอกเซิร์ฟนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับผม เห็นบอกว่ามันเพิ่มไดโนเสาร์มาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วเมื่อกี้อีแรงเลเวลสามร้อยกว่าเลยเนี่ย ไม่น่าจะใช่อีแรงจากเซิร์ฟธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าปกติเซิร์ฟธรรมดามันแค่ร้อยกว่าๆเอง ตัวเมื่อกี้สามร้อยกว่าเลยครับ ไปกันต่อเลย ผมสังเกตดูว่าตรงทรายตรงนั้นแปลกๆแล้วเนี่ย มันคืออะไร ไปดูก่อนดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ทางด้านหน้าตอนนี้เราเจอตัวเฮ่แล้วนะครับหนึ่งตัวครับผม เป็นไดโนเสาร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ กัดก่อนเลย กระจุย โอ้โหลอย เออ มันต้องมีแบบไดโนเสาร์แบบหลากหลายแบบนี้ถึงจะมัน แล้วก็ได้ลง stack ไปด้วยนะครับ เวลาเราเก็บของมันก็จะได้กองรวมกันเลย ไม่ต้องแบบเสียเวลาให้มันเน่าอยู่นะครับสำหรับพวกเนื้อน่องอะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงดนตรีพวกพรามอัลฟานะครับ แต่ว่ายังหาตัวไม่เจอเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่ไหน ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ไหนอยู่ไหน ตามหาพรามอัลฟาดูดิ ไม่เจอครับผม เจอแต่โมเลวลาท็อป ฆ่าไปก่อนดีกว่ามั้ง จัดไป ตาย เลเวลเก้าสิบสอง โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอพรามอัลฟาแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นพรามอัลฟาเซเบอร์ทูธนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็ทีเด็กของเราจะสู้ได้หรือเปล่า นี่ผมไม่รู้นะครับ เลเวลสี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห เลเวลเยอะขนาดนี้ ทีเล็กเราจะไหวหรือเปล่า ต้องลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม จัดไปมา สู้ตายอยู่แล้ว เราคือราชาไดโนเสาร์ ไม่มีคำว่ายอมแน่นอน โอ้โห ไม่มีสะทกสะท้านเลยเนี่ย เลือดเราตอนนี้ลงรัวๆเลยนะครับ ขนาดว่าเลือดหนึ่งแสนนะเนี่ย จะไหวหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลยครับ สู้ตายสู้ตาย ฆ่ามันฆ่ามันเร็ว ไหวไหมไหวไหม มันมีเลือดออกบ้างหรือเปล่าเนี่ยโอเค ดูเหมือนว่ามันจะมีเลือดออกมานิดนึงนะครับน่าจะสู้ได้อยู่ กลับไปกลับไปทีเล็กเราสู้ตาย อีกนิดเดียวผมเห็นเลือดมาแล้วนะครับ สู้ได้สู้ได้ กำลังจะชนะแล้วครับผม โอ้โหแต่บอกได้เลยว่ามันเป็นเสือที่เหนียวมากๆนะครับกระจุยไปเรียบร้อยครับผม ได้เป็นปืนมาด้วย เจ๋งเจ๋ง เสียเลือดมาเท่าไหร่เนี่ย เลือดจากหนึ่งแสนนะครับเหลือหกหมื่นเจ็ดพันโอ้โหเรียกได้ว่าเสียเยอะใช้ได้เลยกระโดดลงมาก่อน เพื่อความปลอดภัยกระโดดลงนะครับ โอเคโอ้ยอาละวาดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม set aggressive ไว้นะครับใจเย็นใจเย็น เอออยู่นิ่งๆก่อนแม่มีแบบอาละวาดเลือดร้อนเหลือเกิน ทีนี้จากจุดตรงนี้ก็เดี๋ยวกลับไปที่บ้านนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นมังกรกันเลยดีกว่าเราจะได้แบบเดินตามหาไดโนเสาร์กันได้ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าทีเล็กตัวนี้ค่อนข้างจะติดหินพอสมควรเลยหินก้อนใหญ่ไม่ติดแต่ติดหินก้อนเล็กคิดดูดิ <laughs> เป็นเรื่องที่แปลกมากมาย วิ่งกันไปเรื่อยๆ บ้านเราอยู่ตรงไหนเอ่ยผมว่าบ้านเราน่าจะมาทางนี้มั้งเดี๋ยวเปิดดูแผนที่ดูก็ได้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันแบบเรื่อยๆเลยจะได้ดูไดโนเสาร์กันไปด้วยนะครับ ด้านล่างนี้ตอนนี้เราเจอโอวีแรปเตอร์ด้วยนะครับเป็นตัวแรกเลยครับผมปกติจะไม่มีนะครับ ไปต่อเลย ได้เจอพรามอัลฟาผมก็ดีใจแล้วเนี่ย นานๆจะแบบได้เจอไดโนเสาร์โหดบ้างเพราะว่าตัวของมันนี่ก็ไม่ได้มีอะไรโหดเลย ที่โหดจริงๆก็จะเป็นบอสแมนติคอร์แล้วแหละแต่มันก็โหดแค่ในสนามประลองนะครับถ้าเราเรียกมันมามันก็ไม่ได้โหดอะไรเลย ตรงนี้ก็ยังไม่มีไดโนเสาร์ที่แปลกไปต่อเลยครับ ฝั่งนู้นมี airdrop สีน้ำเงินด้วยนี่เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กันก่อนดีกว่านะครับด้านหน้าหมาป่ากัดไปหนึ่งทีกระจุย airdrop สีน้ำเงินนี้ขอให้ได้ของดีเฮ้ยเจอตัวนิ่มพิษด้วยนะครับผม แล้วก็มีเสืออัลฟาด้วยครับ ใช้ได้ใช้ได้ เสืออัลฟานี่ก็เป็นตัวที่น่าจับใช้ได้นะครับ แต่ว่าใน airdrop พวกนี้ก็ยังคงมีของกากอยู่นะครับของดียังไม่มานะครับผม สงสัยของดีน่าจะไม่ support ใน mod ตัวนี้แน่นอนเลยดูแล้วนะครับ ไอเสือพิษนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับเฮ้ยไม่ใช่เสือพิษดิเสืออัลฟาเสืออัลฟาเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเลยครับผมแล้วก็จะมีตัวนิ่มพิษ เดี๋ยวเราปล่อยตัวนิ่มพิษไปก่อนดีกว่าโอเค ตัวนิ่มพิษก็กำลังจะตายด้วยนี่ โดนไอเสือตัวนี้กัดนี่ครับ ฆ่าจิงโจ้ไปก่อนโอเค ผมว่าตัวนิ่มตายแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวลองใช้เป็นแบบ crossbow ยิงมันดูดิเผื่อมันจะสลบนี่ครับ ถ้ามันสลบก็ไม่น่าจะจับยากเท่าไหร่หรอก ลองดูครับผม ลูกดอกผมมีอยู่ประมาณสามสิบกว่า ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า แต่ตราบใดที่เราอยู่บนทีเล็กก็มันไม่สามารถกัดเราได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะยิงมันยังไงดีวะเนี่ย ยิงยากนิดนึงครับ ไม่น่าจะยิงได้เดี๋ยวไปกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ทางด้านนี้รู้สึกว่าจะเป็นโกเลมนี่ เดี๋ยวลองปะทะกับโกเลมสักรอบนึงดีกว่ามั้งลองดูมา ออกมาเลยเพื่อน สีสันโกเลมในเซิร์ฟนี้นี่บอกได้เลยว่าดูง่ายมากครับ ก้อนหินมันจะเป็นก้อนสีทองชัดเจน กัดไป โอ้เดี๋ยวใช้ได้นี่ตัวนี้ ผมว่าโกเลมของเราเนี่ยตีโกเลมเนี่ยตายไวสุดแล้วครับ ตัวอื่นนี่ต่อให้ damage แรงแค่ไหนก็ตีโกเลมไม่ค่อยเข้าครับ ยังไม่ตายเลยเนี่ย ขนาดว่ากัดแรงๆนะครับผม โอ้โหเมื่อไหร่พี่จะตายเนี่ยกัดไปแล้วกระจุย เรียบร้อยครับ ได้ลูกกระสุนปืนอะไรมาเพียบเลยแสดงว่าโกเลมตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวของ mod แน่นอนเลยครับแล้วก็ด้านนี้อะไรสีแดงๆเนี่ยผมเจออะไรสีแดงๆไม่รู้ครับ เห็นแวบๆเดี๋ยวมันคืออะไร ต้องมาดูให้เห็นกับตาว่ามันคืออะไร ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นชัดเจนเลยครับเป็นสีแดงๆออกแบบส้มๆคล้ายๆกับนกไฟอ่ะ แต่ว่าหาไม่เจอเลยครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหน โอเคมันขึ้นไปแล้วครับเป็นนกธาตุไฟจริงด้วย นกไฟแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ เลเวลของมันโอ้เลเวลสี่เอง ผมว่าไม่น่าจะจับยากเท่าไหร่หรอกมั้ง เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ตอนนี้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ที่บ้านเรามีเสือพิษด้วยนะครับผมโอ้โห ไล่กัดโมเรลลาท็อปไปเลยเนี่ยอย่างนี้มันก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฆ่ามันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ในการจับยังไม่มีนะครับยังไงมันก็มาเกิดเรื่อยๆอยู่แล้ว เอาทีเล็กไปเก็บเฮ้ยโกเลมโกเลมมาเดี๋ยว โกเลมนี่ต้องตีกับโกเลมมันถึงจะโอเค ถ้าโกเลมตีกับทีเล็กนี่ทีเล็กตีไม่ค่อยเข้านะครับเดี๋ยวพาโกเลมไปตีกับมันดีกว่า โกเลมเดอะฮักของเรานะครับใส่กางเกงขายาวด้วย <laughs> ผมก็ลืมไปว่ามันใส่กางเกงขาสั้นไม่เป็นไรขี้เกียจเปลี่ยนเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดนิดนึง จะวนไปทางไหนดีเนี่ย เดินยากครับบ้านเรามีแต่ไดโนเสาร์ไม่มีแบบที่จอดที่เป็นหลักเป็นแหล่ง ตอนนี้ก็ยังจอดกันแบบมั่วตัวไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไล่ฆ่าโกเลมบริเวณรอบๆบ้านก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ด้านหน้านี่หนึ่งตัวเดี๋ยวจัดให้ทุบไปออกมาดิออกมา เมื่อกี้เก่งเหรอโอ้โหกว่าจะออกมาได้ครับ กระจุยไปครับผมเรียบร้อยสบายๆเลย โกเลมนี่ตีโกเลมไวมากครับผมไม่เหมือนทีเล็กทีเล็กตีตั้งนาน เดี๋ยวลองให้โกเลมเราเข้าไปอยู่ในหินดูดิว่ามันจะเป็นก้อนสีเขียวหรือเปล่า ลองดูดิ เป็นไหมเป็นไหม เข้าไปดิเออนั่นแหละเขียวไหมไม่เขียวครับ เป็นหินธรรมดาเหมือนเดิมงั้นออกมาดีกว่า ไปฆ่าโกเลมในละแวกบ้านให้หมดเลย ผมว่าเราใช้โกเลมนี่แหละสะใจดี ตอนแรกอยากจะพามังกรไปนะครับแต่ดูๆแล้วเอาโกเลมนี่แหละ มังกรไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตรงนี้มีหางตุ้มนะครับธาตุพิษด้วยครับผม ด้านหน้านี่โกเลมเดี๋ยวจัดการไปเลย ขึ้นมาน้องขึ้นมาน้อง เจอก้อนหินหน่อยเอาหินไปหนึ่งลูก หินน่าจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกมั้งโอ้โหเรียบร้อยครับเลเวลเก้าสิบสองโดนทุบไปถึงสิบทีครับเอาละครับรู้สึกว่าบริเวณใกล้ๆจะมีทาเปจารานะครับอยู่ด้านล่างหนึ่งตัวครับผมเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวโอ้โห บินไวมาก อะไรจะไวขนาดนี้ว่าจะจับสักหน่อยติดหินติดหินโอเคมันติดหินแล้วครับ ถ้าจับได้นี่โคตรแจม ติดหินติดหินโอ้โหไม่ติด ถ้าวิ่งตามอย่างนี้ยังไงก็จับไม่ได้อยู่แล้วครับ เมื่อกี้มันยืนอยู่นิ่งเลยพอผมเข้าไปใกล้ๆมันก็บินหนีนะครับโอเคไม่เป็นไร จับไม่ได้ละ รู้สึกว่าบนเขานี่จะมีดนตรีของพวกซอมโดโด้ด้วยนะครับแล้วก็เจอ wyvern หนึ่งตัวนะครับน่าจะเป็น wyvern นั่นแหละแน่นอนเลย เลเวลเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็น dragon แล้วนะครับเพื่อที่จะให้หลีกเลี่ยงการซ้ำของ wyvern เซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับโอเค ลองเอา golem ไปปะทะกับ dragon ดูดิไปเราจะเรียกมันว่า dragon ก็แล้วกันโอ้โหบินหนีเลยเหรอ มันบินหนีหรือว่ามันสู้ก็ไม่รู้เนี่ยสู้ไหมสู้ไหม พลังโจมตีของมันแรงหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้หัวร้อนแล้ว ผมว่าเราโจมตีมันไม่โดนแน่นอนเลยเนี่ย โจมตีไม่โดนนะครับโอ้โหนกร่วงเลย นกโดนพลังไฟของมังกรร่วงเลยนะครับหนีก่อนดีกว่า damage โคตรแรงมากเลยครับ มีโอกาสที่โกเลมจะตายได้เลยนะเนี่ย หนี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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว แล้วมังกรแม่งบินโคตรไวเลย ตรงนี้ก็มี Terror Bird พิษด้วยนะครับหนึ่งตัวครับผมเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็มี golem เพียบเลย ไอจุดนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราเดินผ่านมันไปนี่ ฆ่ามันเลยแล้วกันโอ้โหแป๊บเดียวครับสบายสบาย ฆ่าตัวนู้นต่อเลย มีอีกหนึ่งตัวทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมา ออกมาเลยรออยู่ รออยู่เลยน้อง เรียบร้อยครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บโกเลมเอาไว้ตรงนี้เลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเรียนรู้ engram ในการ craft พวกลูกดอกของ Annunaki มาด้วยนะครับ Annunaki Poison โอเค อันนี้มีประโยชน์เพราะว่าสามารถใช้เบอร์รี่ในการ craft ได้เลยไม่ต้องเสียเวลากันอยู่นะครับผม แล้วก็จัมโบ้จัมโบ้มีเบอร์รี่ดำบ้างหรือเปล่าเนี่ย เรามาหาเบอร์รี่ดำด้วยนะครับเอาเบอร์รี่ดำติดตัวไปบ้างดีกว่า จัมโบ้อยู่ตรงนี้นะครับผม เบอร์รี่ดำมีไหม ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวหาก่อนพิมพ์คำว่า narcoberry ไปดิไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มเบอร์รี่กันก่อนดีกว่านะครับ เราจะได้ craft ลูกดอกกันง่ายๆหน่อย เก็บมาสักพันหนึ่งดีกว่าพันหนึ่งน่าจะโอเค ไม่งั้นเดี๋ยวน้อยไปไม่พอเพราะว่าไดโนเสาร์ของ mod นี่มันใช้ลูกดอกเยอะนะครับ ไม่ได้ยิงกันสลบง่ายๆ แต่ถ้าได้หอกพิษมานี่ผมว่าช่วยได้เยอะเลย แต่ airdrop ที่หล่นลงมานี่มันไม่มีพวกของดีๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะต้องแก้ไขไงเนี่ยเสือจะเอาเหรอเข้ามาเลยเข้ามาเลยอยากเจอเข้ามากระทืบไปไม่โดนควิดต่อ อู้ควิดไม่ตายด้วยควิดสองทีเลยครับผม เลเวลสามร้อยห้าสิบสอง ไดโนเสาร์ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเลเวลเยอะๆมากมายเลย เบอร์รี่ดำเราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเลยนะครับหมาป่าจะเข้ามากระทืบรอเลยทีเดียวตาย เดี๋ยวลองดูเบอร์รี่ดูดิ ได้มาเท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ นาโครเบอร์รี่ ได้มา หนึ่งพัน โอเค หนึ่งพัน ก็น่าจะใช้ได้เลยครับ ทีนี้ก็เก็บไฟเบอร์มาด้วยดีกว่า ใช้เคียวนะครับผม ตัวอะไรเข้ามาเนี่ยจัดการเลยจัดการเลยเทอร์เบิร์ด เก็บไฟเบอร์มาสักชุดหนึ่งก็แล้วกัน ไฟเบอร์จริงๆแล้วถ้าเราใส่ให้กับตั๊กแตนนี่ได้แบบโคตรง่ายนะครับ แต่ผมกลัวว่าเกมมันจะหลุดไม่ใช่อะไร ถ้าเกมมันหลุดแล้วเดี๋ยวขี้เกียจมาเล่นใหม่นะครับ เอามาสักพันหนึ่งก็น่าจะพอ โอเคตอนนี้ก็ได้มาประมาณ หนึ่งพัน นะครับทีนี้ก็ craft เป็นลูกธนูธรรมดามาก่อนดีกว่า ลูกธนูธรรมดาได้เท่าไหร่ได้มาแค่สิบเจ็ด รู้สึกว่าเราจะขาด flint เยอะนะครับ ทีนี้ก็มาฟาร์ม flint ต่อเลยครับผม flint สักพันหนึ่งแล้วกัน เก็บมาให้หมดเลย เดี๋ยวพอได้อุปกรณ์ครบเราจะได้ไปจับไดโนเสาร์ดีๆนะครับเพิ่มเติมพวกไดโนเสาร์ธาตุต่างๆนะครับ วันนี้หลักๆเลยอยากจะได้เป็นพวกธาตุพิษมากกว่า ถ้าเราได้ธาตุพิษมาตัวหนึ่งนี่เราจะจับตัวอื่นได้แบบง่ายมากครับ ฝั่งนี้หินหมดมาตรงนี้ต่อเลย ไม่ต้องถึงพันหรอกผมว่าห้าร้อยดีกว่า ถึงพันมันน่าจะเสียเวลาเกินไปโอเค มาดูกันว่าตอนนี้เรา craft ได้กี่ลูกนะครับ ตอนนี้สามารถ craft ได้แค่ยี่สิบหกอ๋อเรายังขาดแทสอยู่ครับผม จัดแทสมาอีกสัก หนึ่งพัน แล้วกัน ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ต่อเลย ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ รอบนี้คิดว่าน่าจะ craft ได้แล้วมั้งไม่น่าจะมีปัญหาแล้วโอเค ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยดอกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเป็น Annunaki Poison นะครับ จัดไป ได้มาหกสิบห้า หกสิบห้าก็น่าจะพอมั้ง ทีนี้ก็กลับไปที่บ้านเลยดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปก็เดี๋ยวมา repair crossbow ก่อนเลยนะครับกันพังครับผมเพราะว่ามันอาจจะพังง่ายนิดนึง repair ก่อนเลยโอเค เรียบร้อยครับ หลังจากที่เรา repair เสร็จก็ให้เปลี่ยนลูกดอกเป็นของ Annunaki ไปนะครับ แล้วก็ reload กระสุนให้เรียบร้อย ตัวที่ผมจะพาไปผมคิดว่าน่าจะเป็น golem ดีกว่าเพราะว่า golem นี่มันค่อนข้างจะมีพลังป้องกันที่ดีนะครับเทเลเบิร์ดมาเพียบเลยครับผมเดี๋ยว อย่าเพิ่งทะเลาะกันเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้พี่เคลียร์เองเป็นไงกระจุยไหมยังมีรอดมาได้หนึ่งตัวเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปจับ Terror Bird พิษกันเลยนะครับทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องวิ่งหากันก่อน โอเคเจอ Terror Bird พิษแล้วนะครับหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวจะลงตรงนี้แล้วก็ passive golem เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะย่องไปแบบไม่ต้องรีบร้อน เลเวลเท่าไหร่เนี่ยดูเลเวลมันก่อนแล้วกัน Terror Bird เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบน่าจะได้อยู่ ไม่น่ายากเท่าไหร่หรอกมั้งลองดูจัดไปมา สลบไหมฮะ สลบหรือเปล่าเฮ้ย เมกาพิเทคัสก็อยู่เหรอเดี๋ยวก่อน ไอตัวนี้ผมว่า golem เราก็ไม่น่าจะไหวครับ เป็นเมกาพิเทคัสของ Annunaki ครับโหดกว่าเมกาพิเทคัสของบอสอีก สุดยอดมากมาย Terror Bird เมื่อไหร่จะสลบเนี่ย เร็วๆสลบเร็วๆ โอ้โหไม่สลบด้วยว่ะ ทำไมมันสลบยากขนาดนี้ เดี๋ยวต้องรีบโกยก่อนที่มันจะมานะครับอยู่ใกล้มากไม่ได้อันตรายครับผม ตอนนี้ก็จัดมันไปหลายดอกแล้วนะครับยังไม่ร่วงเลย ทำไมสลบยากจังเลย แต่ปัญหาก็คือไอ้ตัวนิ่มที่อยู่ใกล้ๆมันนะครับ เดี๋ยวพอมันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมาตี Terror Bird ต่อ อย่าขวางอย่าขวางหลบไปหลบไป โอ้มันเปลี่ยนมากัดโมเดลลาท็อปแทน ตามไปต่อตามไปต่อเฮ้ยอย่าไปใกล้ลิงยักษ์เดี๋ยวเดี๋ยวหนีหรือยังไง โอเคมันหนีแล้วครับ แสดงว่าใกล้แล้วครับผมจัดไป ยิงพลาดไปลูกหนึ่งไม่เป็นไรจัดใหม่ สลบดิสลบดิ เร็วรีบๆสลบหน่อย นี่ขนาดเลเวลแค่หนึ่งร้อยหกสิบยังสลบยากเลยนะครับ จัดต่อเลยจัดต่อเลย โอ้โหยังไม่ร่วง หอกพิษเราก็ไม่มีเรียบร้อยครับผมสลบไปแล้วโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ทีนี้ก็ใส่ยาเขียวไปเลยนะครับ เจ๋งเจ๋ง ใช้ได้ เดี๋ยวต้องระวังเป็นเมกาพิเจคัสให้ดีนะครับอย่าให้มันมายุ่งตรงนี้เด็ดขาดไม่งั้นเดี๋ยวเราแย่แน่นอน ผมไม่มั่นใจเลยว่าโกเลมเราจะสู้ได้รู้สึกว่าเนื้อน่องในโกเลมน่าจะมีเยอะอยู่นะครับ เมื่อกี้ก็จัดบู๊ไปแหลกเลยมีไหมเนื้อน่อง ด้านบนมีหรือเปล่าโอ้โหไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยได้ยินเสียงลิงยักษ์นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กระจุยไปแล้วเธอระเบิดโอ้โห ว่าแล้วครับ อย่างนี้ต้องสาสางมาสู้ไม่ได้ก็สู้เว้ยทุบไปเอาให้มันตายให้มันตายโอ้โหตีโคตรแรง ลิงบอสตัวนี้ทำไมตีแรงขนาดนี้วะเนี่ย ยังไม่ทันจะได้จับเลยครับโดนลิงยักษ์มาบุกครับผมเฮ้ยรอแร่เลยรอแร่เลยอุ้ยสู้ไม่ได้โกเลมเราสู้ไม่ได้ครับ โกยก่อน ลิงบอส Annunaki นี่บอกได้เลยว่าโหดจริง โกยโกยโกยโอ้โห ไม่ไหวว่ะเดี๋ยว คิดไม่ออกเลยว่ามันจะต้องเจอกับตัวอะไรดี ผมว่าน่าจะเป็นทีเล็กน่าจะเหมาะสุดนะครับ เสีย Terror Bird ไปแล้วไม่พอเกือบเสียโกเลมไปด้วยโอ้โห มังกรนี่ไม่ได้นะครับมังกรไวเวิร์นของ ดี แอล ซี ตัวนี้ไม่ไหวจริงๆครับเป็นมังกรกากครับผม ลงนี้ก่อน ผมเคยลองนะครับไม่ได้โดนตีไม่กี่ทีก็ล่อแร่แล้ว ตัวที่น่าจะเหมาะแก่การลุยก็น่าจะเป็นทีเล็กกับคาโน่ เป็นสายเก๋านะครับจากเดอะไอแลนด์น่าจะไหวอยู่ ทีเล็กตามพี่มาก่อนแล้ว คาโน่อยู่ด้านบนนะครับ ไอ้สองตัวนี้แหละน่าจะสู้ได้ แต่ต้องลุมนะครับผม ผมว่าดูแล้วอาจจะมีการสูญเสียแน่นอนเลยเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนจะสู้ไม่ได้ไงไม่รู้เดี๋ยวเอาทีเล็กไปตัวเดียวพอดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวถ้าสู้ไม่ได้ก็หนี ไม่เป็นไร ทีเล็กเราก็เลือดไม่เต็มด้วยครับ โอกาสที่จะแพ้ก็สูงใช้ได้เลย แต่ก็ต้องลองดู ไม่ลองไม่รู้ เมื่อกี้มันน่าจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้มั้ง ขึ้นทางนี้ก่อนดีกว่า ผมเป็นคนแบบว่าขี้ลืมครับจำทางไม่ค่อยได้ แต่ว่ายังไงแค้นนี้ก็ต้องชำระแน่นอนบังอาจมาฆ่าเทอร์เบิร์ดของเราโอ้โหยิงไปตั้งหลายลูก ผมก็มาหาเนื้อน่องกันอยู่ได้ยินเสียงแบบตึกตักตึกตักก็เลยแบบว่าแล้วแย่แน่นอน โผล่ขึ้นมาดูอีกทีเทอร์เบิร์ดปิวโอ้โหปิวโคตรไกล น่าจะอยู่ทางขวาบนตรงนี้โอเค ขึ้นด้านนี้เลย เดี๋ยวได้สาสางกันแน่นอนมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวหามันก่อนโอเคเจอมันแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะไปลุยกับมันก็ คำรามก่อนละกันมาพร้อมลุยแล้ว เข้าไปเลย กัดไปมาสู้ตายเว้ยสู้ตายอยู่แล้วโอ้โหตีโคตรแรง ทำไมพี่ตีแรงขนาดนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถที่โค่นพรามอัลฟาเสือมาแล้วครับผม สิงบอสหรือจะสู้พี่ จัดไปดิจัดไปดิสู้ตายสู้ตายเว้ย เหมือนจะสู้ไม่ได้ว่ะโอ้โหสู้ไม่ได้แน่นอนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รอดแน่นอนเลยครับผมโอ้ยโกยโกยอีกรอบนึงไม่ไหว โอ้โหจริงว่ะ รอบนี้มันตามมาติดเลยครับ เนื่องจากว่าทีเล็กเราวิ่งช้าเหลือเกิน เสืออัลฟามาจากไหนเนี่ยรอบแรกไม่เจอ อู้ยังตามมาอยู่ งานเข้าเลยครับงานเข้าเลยครับ เทอร์เบิร์ดทาร์พิษมาใหม่แล้วครับหนึ่งตัวครับผม โอ้โห หนีไม่รอดว่ะทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห อาการหนักหนาสาหัสเลย คือปัญหาตอนนี้ก็คือว่ามันอ่ะรีเลือดวายาขี้อยู่ดิโอ้โห มัวแต่ขี้อยู่จะตายอยู่แล้วเนี่ย รอยมันติดบั๊กมันติดบั๊กไหม โอเค รอดแล้วโว้ย <laughs> นึกว่าจะไม่รอด โอ้โชคดีเรามีมันสมองที่ฉลาดนะครับ ใช้ให้มันแบบติดบั๊กก็เลยรอดมาได้ ตรงนี้คิดว่าผมน่าจะมาไม่ได้แล้วแหละจนกว่าที่เราจะจับเป็นพวก Bad Ass นะครับหรือไม่ก็สายพันธุ์ Elite ก็ได้ ไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่นอนโหดจริง ตีเราไม่กี่ทีนี่แบบ เลือดหนึ่งแสนนะครับเกือบหมดเลย ตีแรงเกินไป ขนาดโกเลมที่ว่าอึดว่าถึกนี่ก็ยังไม่รอดนะครับ กลับบ้านกันก่อนเลย เดี๋ยวรอบนี้พามังกรไปดีกว่า แต่มังกรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะถ้าทีเล็กสู้ไม่ได้นี่มังกรไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาไปลองให้ดูเลยแล้วกันว่ามังกรนี่ครับปะทะกับลิงบอสของ Annunaki จะเกิดอะไรขึ้น แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าต้องรีบโกย ไม่งั้นตายแน่ อยู่ไหนอยู่ไหน เมื่อกี้มันติดบั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี้ใช่หรือเปล่า โอเคน่าจะใช่ ลงจอดเลยมา เข้ามาลุยกัน ได้ข่าวว่าแน่ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอจัดไปโอ้โหทีเดียวนี่แบบโอ้ยกระพริบขึ้นมาครับ โดนไปหนึ่งทีนะครับเลือดเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยครับผม จาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน คิดดูดิ ตีโคตรแรง พลังสายฟ้าโจมตีมันได้หรือเปล่าจัดไป ดูเหมือนว่าจะไม่มีระคายผิวเลยครับ แค่มันหมุนทีเดียวนี่ไดโนเสาร์ที่อยู่ใกล้ๆตายหมดเลยครับผมอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห รอแร่รอแร่ ตีแม่งโคตรแรงเลย มังกรนี่สาหัสยิ่งกว่าทีเล็กอีกนะครับ อย่าให้มันเข้ามาในบริเวณละแวกบ้านเราได้เด็ดขาดไม่งั้นตายหมดบ้านแน่นอน ชัวร์ๆผมการันตีได้เลยครับไดโนเสาร์ในบ้านผมไม่มีใครสู้มันได้แน่นอน จอดมังกรไว้ด้านบนก่อน โอเค รอดตายมาได้แบบบุดหวิดนี่ครับทั้งคนขี่แล้วก็มังกร ทีนี้เอาไงต่อดี เดี๋ยวใช้เป็นมังกรพิษไปดีกว่ามั้งเฮ้ยมังกรพิษผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เวลามันพ่นพิษแล้วมันจะโดนตัวเราด้วยนะครับเอามังกรไฟไปดีกว่า เราจำเป็นที่จะต้องไปจับไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งที่ได้ ตัวไหนก็ได้ที่เป็นสายพันธุ์ดีๆหน่อยนะครับ ด้านล่างนี้เป็นอัลฟานะครับอาร์เจนทวิส แล้วก็มีลิงบอสอีกหนึ่งตัวโอ้โห ตัวนี้น่าจะคนละตัวกับตัวแรกนะครับผม หรือว่าตัวเดียวกัน สงสัยตัวเดียวกันมั้ง จะยุ่งกับมันไม่ได้เด็ดขาดอันตราย ผมต้องจับตัวอะไรสักตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องหาก่อนเอาเป็นตัวแบบที่จับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้เป็นทีเด็กของ Annunaki นี่จะโอเคมาก แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเกิดหรือยังไง ด้านหน้ามี airdrop สีเขียวด้วยเดี๋ยวลงไปเอา airdrop สีเขียวก่อนดีกว่า เผื่อจะได้ของดีครับผม ขอให้มีของดีด้วยเถอะจอด โอเคมีอะไรบ้างมาดูกันมีตู้โอ้โหแหม ของสกากเลยนะ นึกว่าจะได้ของดี ไม่มีคำว่าดีเลย ผีเสื้ออะไรพวกนี้ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนแล้วก็มีคนแบบเฮ้ย อันนั้นอัลฟาหมาป่านี่หว่า น่าสนใจครับผม ไอตัวนี้แหละโหดแน่นอน แต่ว่าเลเวลสามร้อยห้าสิบสองนี่บอกได้เลยว่าจับยากกว่าสุดๆนะครับคีบมาได้หรือเปล่าเนี่ยลองคีบมันมาก่อนดีกว่านะ ถ้าคีบมันมาได้ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคีบดิคีบดิ มังกรคีบไม่ได้นะครับ น่าจะต้องใช้เป็นแบบพวก Quetzal มากกว่าแต่ว่าในเซิร์ฟนี้มันไม่มี Quetzal นะครับ ไม่เป็นไรปล่อยไปแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้ได้เป็นหอกพิษมาก็ค่อยว่ากันดีกว่าตอนนี้ต้องการหอกพิษเหล็กนะครับ เดี๋ยวต้องไป craft ที่บ้าน สามารถ craft ได้ที่ใน Annunaki Workbench นะครับ พลังไฟของมังกรเรานี่ก็ไม่แรงเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ตีโมเรลลาท็อปยังไม่ตายเลยครับผมลองกัดธรรมดาดูดิกัดธรรมดาไป กัดธรรมดาสองที เพิ่ม damage ไปอีกดีกว่า ไอตัวนี้มีเลือด สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เลือดต้องการที่ สี่หมื่น ที่เหลือ damage ไปเลย ลองอัด damage ให้มังกรไฟกันบ้างเผื่อมังกรไฟจะมี damage ที่แรงกว่านะครับ เพราะว่ามังกรสายฟ้านี่ ผมดูแล้วกัดไม่ค่อยเข้าเลยครับ มันจะเป็นบางตัวเท่านั้นที่จะโดนพลังสายฟ้าได้ไง เฮ้ยทำไมพอเพิ่ม damage ไปแล้ว speed มันไวขึ้นเยอะเลยวะเนี่ย โอ้โห ไวกว่าเมื่อกี้เยอะเลย รู้สึกว่าในวันนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่แบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะจับไดโนเสาร์ดีๆได้นะครับแล้วก็ไดโนเสาร์ที่มาเจอกับเราก็โหดเหลือเกินครับมันเป็นสายพันธุ์ของ Annunaki ด้วยแหละเราก็เลยสู้ไม่ได้นะครับ จำเป็นที่จะต้องฟาร์มของมา craft อุปกรณ์ให้พร้อมก่อนเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน part หน้าก็เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ